กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอ เมนูผัดเผ็ดปลาโอ จะมีวิธีทำยังไงให้แซ่บๆน่ารับประทาน ตามไปชมเลยครับ และก็มาที่ส่วนประกอบ เนื้อปลาโอแล่สด กระชายพริกชี้ฟ้าพริกไทยสดพริกแกงเผ็ดมะเขือใบกะเพราเครื่องปรุงประกอบด้วยผงปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลจ้าไปชมกันครับ และในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะนำเนื้อปลาโอแล่สดเนี่ยมาลวกเสียก่อนนะฮะเพื่อกระจัดความคาวนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะ ตั้งกระทะ ผัดพริกแกงเผ็ดให้พอมีกลิ่นหอมแล้วนำเนื้อปลาโอที่ลวกไว้ลงไปคลุกเคล้าเลยจ้านี่นะฮะใส่ไปเลยจ้า เติมกระชายซอยลงไปและน้ำสะอาดเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ติดกระทะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะฮะ จากนั้นเราจะเติมเครื่องปรุงรสลงไปผงปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลเดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีนะจ๊ะ ส่วนเนื้อปลาที่ใช้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นปลาช่อนก็ได้ปลาคังก็ได้แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยจ้าว่าชอบปลาชนิดใดใช้ได้ทั้งนั้นเลยจ้า นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เติมพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงและพริกไทยสดลงไปได้แล้วจ้านี่นะฮะคลุกเคล้าคลุกเคล้าเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ทำการคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนี่กลิ่นนี่หอมเตะจมูกป้าบป้าบป้าบเลยจ้านี่นะฮะ ใส่มะเขือเปราะลงไปนี่นะฮะมะเขือเปราะเนี่ย เพื่อไม่ให้มันดำเนี่ยเราก็จะหั่นแล้วก็แช่กับน้ำเกลือเสียก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะความดำนี่ของมะเขือเปราะนี่จะลดลงจ้า นี่นะก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆจ้า และก็ปิดท้ายรายการด้วย ใบกะเพราจ้านี่นะฮะ หอมๆนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะเข้าเลยจ้านี่นะฮะถ้าเพื่อนๆชอบแห้งๆก็ผัดแบบแห้งๆแต่ถ้าเพื่อนชอบน้ำขลุกขลิกก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะฮะก็จะทำให้น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะฮะ น่ารับประทานเหมือนกันจ้า แล้วแต่ความชอบเลยนี่นะฮะเตรียมยกขึ้นโต๊ะครับ นี่นะฮะเมนูเด็ด กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าเมนูเด็ดยกขึ้นโต๊ะ ผัดเผ็ดปลาโอ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปทำอาหารง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ อ้อและอย่าลืมดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ ไปละกิ๊บกิ๊บไปละกิ๊บกิ๊บ หอมกุ่นชา